สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งนะครับให้กับทุกท่านได้ทราบตอนนี้เรียนจบนิติศาสตร์มสธเรียบร้อยแล้วครับก็คือนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับใน EP นี้นะครับเป็น EP ที่เกี่ยวข้องกับ คนเราเก้าชีวิตใช่ไหมครับก็คือเป็นหนทางการเอาตัวรอดนั่นเองเดี๋ยววันนี้ ตัวหมอเองจะมาคุยนะครับในการที่เรียนมสธยังไงให้ชีวิตรอดออกมานะครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเปิดของรัฐบาลนะซึ่งเข้าง่ายแต่จบยากนะครับแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอย่างเราสอบเข้าแพทย์อย่างเงี้ยนะครับก็คือต้องเป็นการสอบเข้าใช่ไหมครับคัดเลือกเราเพื่อจะ คัดเลือกตัวเราเข้าไปแต่ว่ามหาลัยเนี่ยเป็นการที่สมัครใครๆมาสมัครก็ได้ขอแค่คุณสมบัติผ่านมี คุณสมบัติขั้นต้นเช่นวุฒิการศึกษาขั้นต้นม.3 มีเงินค่าลงทะเบียนเรียนหลักฐานการสมัครครบจะยากตรงที่สอบจบนี่แหละนะครับที่มันจะยากนะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับว่า ตัวของผมเองเนี่ยผมเรียนจบ ภายใน2ปีครึ่งได้อย่างไรนะครับหลักสูตร3ปีครึ่งนะครับแต่ว่าเราสามารถรวบการจบเนี่ยให้ได้จบภายในเวลา2ปีครึ่งได้นะมันมีวิธีการอยู่นะครับแต่คราวนี้เบื้องต้นใน EP นี้เนี่ยจะขอคุยนะครับหรือขอเล่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นเบสิกของนักศึกษา นิติศาสตร์ที่ทุกคนต้องได้เจอเพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาเริ่มเรียนใหม่นะครับหรือน้องๆรุ่นพี่นะครับหรือรุ่นเพื่อนเดียวกันที่เริ่มต้นเข้ามาสมัครเรียนนิติศาสตร์มสธเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าสิ่งที่ท่านจะเจอเนี่ยในกระบวนการเริ่มต้นเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับไปจนถึงเรื่องการสอบนะ ใน EP นี้จะคุยถึงแค่นี้ก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นใน EP ถัดไปเนี่ยคุยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนแต่ละวิชาแต่ละวิชามีการสอบยังไงบ้างเป็นข้อสอบแบบไหนแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะคุยเป็นเบื้องต้นหรือเป็นเบสิกที่ทุกคนต้องเจอก่อนนะครับมาดูหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับ1ใช้วุฒิอะไรสมัครขั้นต่ำสุดคือม.3 นะครับจริงๆจะมีเกณฑ์อยู่นะเดี๋ยว ทางผมจะแปะลิงก์ช่องทางการสมัครเอาไว้ให้ต่อไปนะครับเอกสารต้องเตรียมก็จะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของเรานะครับใบวุฒิการศึกษาที่จบสูงสุดรูปถ่าย1นิ้วถ้าสแกนภาพออกมาเราต้องชัดนะแนะนำว่าให้ถ่ายเป็นรูปประมาณสัก2นิ้วหรือ3นิ้วก็ได้ครับแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป1นิ้วเอาไว้ด้วยนะครับคราวนี้รูปถ่ายเหล่านี้เนี่ยพอเราถ่ายแล้วก็เอาไปลงสแกนลงแล้วเนี่ยนะครับภาพต้องชัดนะครับรวมถึงไฟล์ที่พูดถึงเมื่อกี้ที่ว่ามีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็วุฒิการศึกษาทรานสคริปต์นะครับพวกนี้ ต้องเซ็นกำกับด้วยนะครับแล้วก็สแกนเป็นไฟล์ PDF เอาไว้ หรือสแกนเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวทางผมจะแปะลิงก์สมัครเรียนทางออนไลน์เอาไว้ให้นะครับซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปกรอกข้อมูล แล้วก็ส่งรูปดังกล่าวนี้นะครับเข้าไปในระบบของทางมสธ.ได้เลยเพื่อสมัครเรียนนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ต้องเตรียมสำคัญมากคือเงินนะครับโอเค รูปถ่ายเนี่ยจะต้องเป็นรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมแว่นไม่สวมหมวกนะครับ ยิ้มได้นิดหน่อยนะเอาตามสะดวก <laughs> ต่อไปครับเงินค่าสมัครเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าคล้ายๆค่าเปิดบิลนะครับก็คือ 1,400 บาทนะครับต้องจ่ายทุกคน แล้วก็ทุกเทอมที่มีการลงทะเบียนเนี่ยต้องจ่ายเทอมละ500เป็นค่าบำรุงการศึกษาตัว 1,400 บาทเนี่ยนะครับต้องจ่ายทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องมีค่าจ่ายแต่ละชุดวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนด้วย สมมุติว่าเทอม1เป็นเทอมแรกของการลงทะเบียนเรียนนะครับเราจ่าย 1,400 บาทแล้วเนาะแล้วก็จะต้องมีรายวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนด้วยนะครับ1เทอมสามารถลงทะเบียนได้สูงสุด3วิชานะครับคือทางภาษาของมสธเนี่ยเขาเรียกวิชาว่าชุดวิชานะครับคือ1วิชาเนี่ยเขาเรียกว่า1ชุดวิชาเป็นภาษาของมสธนะครับ1ชุดวิชาจะมีค่าเรียนลงทะเบียนเรียนนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทถึง 1,500 บาท อันนี้ทางผมพูดเฉพาะของสาขานิติศาสตร์นะครับบางทีอาจจะมีของสาขาอื่น เช่นวิทยาการคอมแบบนี้นะครับอาจจะแพงกว่านี้ หรือวิชาทางศิลปศาสตร์ที่เป็นวิชาทางภาษาอย่างเงี้ยก็จะแพงขึ้นกว่านี้หน่อยเนี่ยจะ 2,500 1,800 เลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้แต่มันจะราคาประมาณนี้นะครับแต่ของทางสาขานิติศาสตร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,100 บาทถึง 1,500 บาท ขึ้นกับวัสดุในการเรียน ราคานี้เนี่ยตอนนี้ที่อัดคลิปเนี่ยเป็นราคาณปีพ.ศ. 2567 ซึ่งอนาคตจะเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าค่าครองชีพก็แพงขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ในวิชาที่เราลงสมัครเรียนนะครับสูงสุด3วิชาใช่ไหม เราสามารถเลือกลงทะเบียนแค่1วิชาก่อนก็ได้ถ้าเกิดเรายังไม่มีเงินนะครับสมมติว่าเรามีเงินแค่งบประมาณแค่ 2,000 หรือ 3,000 อย่างนี้นะครับเราก็ลงทะเบียนเรียน 1,400 บาทก่อนใช่ไหมครับแล้วก็บวก1ชุดวิชาก็คือ 1,100 บาทสมมตินะครับก็จะเป็น 2,500 บาทนะเราก็จ่ายแค่นี้ก่อนนะครับจากนั้นถ้าเกิดเรามีเงินแล้วเราค่อยสามารถลงทะเบียนเพิ่มได้อีกนะครับใน การศึกษานั้นๆนะครับในเทอมนั้นๆพอเรากดลงทะเบียนเรียนเสร็จแล้วเนี่ยคลิกตรงจ่ายเงินนะครับเขาก็จะมีใบสลิปออกมาให้เราไปจ่ายเงินนะครับมันก็จะมี2รูปแบบคือ1ให้เราจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับหรือ2คลิกตรงพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินนะครับถ้าเราปริ้นใบแจ้งชำระเงินออกมาแล้วก็ไปจ่ายได้2ที่นะครับมี 7-Eleven นะแล้วก็ผ่านหน้าเคาน์เตอร์ของไปรษณีย์ไทยครับนะครับสามารถจ่ายได้เหมือนกันได้2แบบนะครับพอเราลงทะเบียนเรียนเสร็จแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อคำตอบคือรออยู่เฉยๆเลยครับนะครับประมาณน่าจะไม่เกิน1เดือนนะครับหนังสือจะส่งมาให้เรานะครับเพื่อมาให้เราอ่าน ถ้าลงทะเบียนไว้1วิชาก็ ส่งมาให้1วิชานะครับ ถ้าลงทะเบียนไว้3วิชา3ชุดวิชาก็จะค่อยทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับทีละชุดวิชาชุดวิชาไปเรื่อยจนครบ3ชุดวิชา ระหว่างนี้เราก็รออ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อยนะครับวิธีการเรียนเรียนอย่างไรในมสธนะครับมีพิเศษอย่างหนึ่งของมสธเนี่ยที่ผมติดใจถูกใจมากนะครับก็คือเป็นการเรียนแบบทางไกลนะครับตัวอาจารย์เองกับทางตัวของผู้เรียนเองหรือนักศึกษาเนี่ยไม่ต้องเจอหน้ากันโดยตรงก็ได้นะครับแต่ว่าเจอกันผ่านทาง YouTube นะครับคือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานผลิตสื่อการสอนนะครับเขาจะทางห้าอาจารย์เนี่ยมาสอนพวกเราอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วลง YouTube เอาไว้นะซึ่งเราสามารถค้นหาจากรหัสชุดวิชาได้เลยนะครับว่าชุดวิชานี้รหัสนี้นะครับแล้วลองค้นใน YouTube เขาจะมีคลิปย้อนหลังในการสอนให้เราด้วยนะครับเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมสมมติเราอ่านเราไม่เข้าใจอาจจะติดประเด็นไหนแล้วลองมาศึกษาดูในคลิป YouTube เพิ่มเติมได้นะครับลองดู มีอันนึงคือเป็นกลุ่ม Line Open Chat เป็นกลุ่ม Line ที่มีรวมรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็รุ่นเพื่อนนะครับที่เป็นผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันกับเรานะฮะดังนั้นก็จะมีข้อสอบเก่าด้วยนะครับที่เขาจะรวมข้อสอบเก่าไว้ให้เรา แล้วก็อีกอันนึงคือกลุ่ม Facebook นะครับชื่อมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับอันนี้คือชื่อกลุ่ม Facebook เลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เห็นไหมครับอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับจะแปะไว้ให้ตรงหน้าจอนะครับโอเค น่าจะเห็นกันแล้วนะครับต่อไปนะครับ ระยะเวลาในการอ่านหนังสือจนถึงช่วงระยะเวลาในการสอบนะครับเป็น120 ถึง 150 วันนะครับก็ขึ้นกับเทอมนั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเทอมภาคพิเศษนะครับคือปกติแล้วมสธจะมีทั้งหมด3เทอมมีเทอม1เทอม2แล้วก็เทอม3นะครับมี3เทอมเทอม1เทอม2เนี่ยจะใช้เวลาในการอ่านหนังสือประมาณ120ถึง150 วันนะครับแล้วค่อยไปสอบรวบยอดคือสอบ final แต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องสอบ midterm มันมีด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องระยะเวลาการเรียนในแต่ละเทอมนะครับว่าจะประมาณนี้ส่วนเทอม3จะประมาณ90 วันนะครับโดยประมาณนะ เทอม3คือเทอมภาคพิเศษประมาณ90 วันรูปแบบการเรียนนะครับมันจะมีทั้งหมด3รูปแบบที่ทางมสธเขาให้เราเลือกเรียนนะครับก็คือก1ก2ก3กไก่เนี่ยนะครับกไก่1กไก่2กไก่3ถ้าเป็นกไก่1เป็นรูปแบบการเลือกเรียนแบบเอาคะแนนสอบ 100% วัดผลตัวเราเลยว่าตัวเราเนี่ยผ่านไม่ผ่านนะครับถ้าเป็นแบบก2ก็เป็นแบบสอบ 100% เหมือนกันไม่มีคะแนนเก็บนะครับแต่ แบบก1เนี่ยจะเป็นการสอบแบบ final ครั้งเดียวเลยนะครับสมมติ ใน1ชุดวิชาเนี่ยจะมีทั้งหมด15หน่วยนะครับ15หน่วยการเรียนใน1ชุดวิชานะ เราจะอ่านตั้งแต่1หน่วยที่1จนถึงหน่วยที่15นะครับแล้วไปสอบครั้งเดียวตอน final เลยอันนี้คือสำหรับกไก่1นะครับ แล้วก็วัดผลครั้งเดียวเลยแล้วเราต้องจำตั้งแต่หน่วย1ถึงหน่วย15นะครับแล้วก็ไปสอบครั้งเดียวในวันที่เป็นสอบ final แต่ถ้าเกิดเป็นก2จะมีข้อดีคือว่าก2เนี่ยเขาจะเรียนตั้งแต่หน่วย1ถึงหน่วย7แล้วก็สอบก่อนช่วง midterm นะครับ แล้วก็พอสอบ midterm เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเรียนตั้งแต่หน่วย8ถึงหน่วย15นะครับคำว่าเรียนในความหมายคือการอ่านเองนะครับแล้วก็การศึกษาเพิ่มเติมเองแบบมีวินัยนะครับ เราก็จะเรียนตั้งแต่หน่วย 8 ถึงหน่วย 15 ก็ไปสอบ final อย่างนี้นะครับ อันนี้คือก2ส่วนกไก่ 3 อันนี้ดีมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่อาจจะติดขัดในเรื่องการเรียนเองนะครับ ก็จะมีอาจารย์ช่วยสอนช่วยเข้า attend class ให้เราหางานให้เราทำซึ่งตรงนี้ก3จะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาจะมีคะแนนเก็บให้ด้วย1เทอมเนี่ยจะเรียนประมาณ 4 ครั้ง 1 ครั้งจะเรียนวันเสาร์กับอาทิตย์คือเรียน 2 วัน 4 ครั้งเนี่ยต่อเทอมเนี่ยนะครับก่อน midterm นะครับจะเรียน 2 ครั้งก็คือ 4 วัน หลัง midterm ไปก็จะเรียนอีก 2 ครั้งหรือ 4 วัน นะครับแล้วจะมีคะแนนเก็บให้ด้วยนะครับ แล้วมีสอบ midterm ให้ด้วยอีกนะครับ คือก3นี้มีทั้งคะแนนเก็บช่วย แล้วก็มีทั้งสอบ midterm ช่วยอีกนะครับ อันนี้จะมีข้อดีด้วยนะครับก3นี้ค่อนข้างดี แนะนำว่าถ้าเกิดท่านใดที่มีเวลานะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์สามารถลงเรียนก3ได้นะครับ แต่ มหาวิทยาลัยนี้นะครับในสาขานิติศาสตร์ ไม่ได้เปิดก3ทุกวิชานะครับ จะมีแค่บางวิชาเท่านั้นที่เปิดก3ยังไง ให้เพื่อนๆ หรือท่านที่ศึกษาใหม่เนี่ยลองเข้าไปเปิดดูเว็บไซต์นะครับ เพิ่มเติมว่ามีวิชาไหนบ้างที่เปิดก3นะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นก1ผมนะครับที่ผมเรียนนะครับ ผมใช้วุฒิปตรีสมัคร ผมก็จะมีเรียนเพิ่มเติมอีกแค่ 19 ชุดวิชา ก็จะเหลือคือเรียนจบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งไว้ให้นะครับว่าใน 19 ชุดวิชานี้เรียนวิชาอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละวิชาเนี่ยสอบโดยวิธีการใดนะครับ คือสอบแบบยังไงบ้างนะครับ มีอัตนัยกี่ข้อปรนัยกี่ข้อนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็แต่ละชุดวิชาเนี่ยควรระวังเรื่องไหนความยากง่ายของชุดวิชานั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป หลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะมีการประกาศผล เอาลืมบอกว่าเมื่อกี้ก2ก3จะมีสอบ midterm ใช่ไหมครับ แต่ว่าก2ก3เนี่ยสอบ midterm ก็จริงแต่ไม่ประกาศผลนะครับ ไม่ประกาศผลนะ ไม่ประกาศคะแนนด้วยนะครับ คือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเป็นการสอบเสร็จปุ๊บไม่บอกคะแนนนะครับ ไม่ว่าจะสอบ midterm หรือ final ก็ตามไม่บอกคะแนนเลยนะครับ แต่จะไปบอกผลอีกทีนึงคือผลการเรียนว่าสอบผ่านไม่ผ่านนะครับ ตอนที่ผ่านช่วง final ไปแล้วอีก 45 วันนะครับ นับจากวันที่เราสอบ final เสร็จแล้วเนี่ยนับไปอีก 45 วันนะครับ จะเป็นวันที่ประกาศผลการสอบ ตอนนั้นตื่นเต้นแบบตุบตับตุบตับเลยครับไม่รู้จะตกหรือผ่าน <laughs> ถ้าสมมุติว่าสอบตกต้องไปสอบซ่อมนะฮะ นับจากวันที่เรา รู้ผลแล้วนะครับ ว่าต้องซ่อมนะครับ เกรดก็จะออกมามี 2 รูปแบบนะครับ มี S S สิงคโปร์ครับ ตัว S นะครับ แล้วก็ S ชูนะครับ S ชูตัว H นะครับ S กับ H นะครับ ตัว S เนี่ยคือ standard นะครับ S ชูคือ honor นะครับก็คือเป็นเกียรตินิยม S คือ standard คือผ่านมาตรฐานนะครับ มาตรฐานนี้เขาวัดผลยังไงครับ ถ้าสอบได้ S นะครับ S สิงคโปร์นะ ก็แปลว่าท่านทำคะแนนผ่าน 60% เต็ม 100% สมมุติว่าข้อสอบเนี่ยมีทั้งหมด 120 ข้อเป็นปรนัย ท่านทำได้ 72 คะแนนขึ้นไปนั่นเอง แต่ถ้าสมมติว่าเป็น S ชูนะครับ S ชู ก็ตัวนี้แปลว่าตัวเราเนี่ยได้คะแนนแบบ honor คือเกียรตินิยม คือ 75% ขึ้นไป หรือ 90 คะแนนเต็ม 120 เหตุผลที่พูดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเนื่องจากการสอบในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะแบ่ง part อัตนัยกับปรนัยด้วยนะครับ เพราะว่าในวิชาของสาขานิติศาสตร์เนี่ย จะมีทางวิชาที่มีปรนัยล้วนเลย120ข้อนะครับกับแบบที่มีปรนัยผสมกับอัตนัยนะครับถ้าเกิดเป็นปรนัยผสมอัตนัยเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นอัตนัย3ข้อข้อละ20คะแนนอันนี้โดยส่วนใหญ่นะครับคือบางวิชาอาจจะมีคิดเป็นปรนัยคิดข้อละ30หรือข้อละ10อะไรอย่างนี้มันจะมีแยกย่อยอันนี้แต่โดยปกตินะครับจะเป็นอัตนัย3ข้อข้อละ20แล้วก็มีปรนัยอีก60ข้อข้อละ1คะแนนรวมกันกลายเป็น120อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอามารวมกันแล้วเนี่ยจะต้องผ่านขั้นต่ำคือ72คะแนน นะครับเต็ม120แบบนี้คราวนี้จำได้ไหมครับว่าจะมีทั้งหมด3เทอมใช่ไหมเทอม1 2เทอม1 2จะมีข้อสอบ120ข้อกรณีเป็นข้อสอบปรนัยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นข้อสอบอัตนัยก็จะเป็นอัตนัย3ข้อบวกปรนัย60อย่างนี้นะครับเพื่อเป็นข้อสอบแบบผสมนะครับแต่เทอมที่3เนี่ยนะครับเทอม3เนี่ยข้อสอบจะลดปริมาณลงมาประมาณ 12-20% จากที่เราเคยทำปกติอย่างสมมติว่าถ้าเป็นปรนัยในภาคปกติคือเทอม1เทอม2เนี่ย120ข้อใช่ไหมครับจะเหลือแค่105ข้ออย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นแต่จำนวนชั่วโมงในการทำข้อสอบก็ลดลงไปด้วยนะ จากที่ให้120ข้อทำ3ชั่วโมงจะเหลือแค่2ชั่วโมงครึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบอัตนัยจากที่มี3ข้ออัตนัยใช่ไหมครับผสมกับปรนัย60ก็จะกลายว่าเทอม3เนี่ยเทอมภาคพิเศษเนี่ยจะมีอัตนัย3ข้อปรนัย40ข้ออย่างนี้นะครับคือยัง คงไว้ซึ่งอัตนัย3ข้ออยู่นะครับแต่ว่าปรนัยจะลดลงมาเหลือแค่40ข้ออย่างนี้นะครับผมจะพูดเรื่องหนึ่งให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายนะผมเรียนภาคเรียนที่1ของปี64นะครับที่ผมลงทะเบียนเทอมแรกนะแล้วก็ผมจบภาคเรียนที่1ของปี66ก็คือใช้เวลา2ปีครึ่งทั้งหมด5เทอมนั่นเองนะค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมใช้ไปนะครับอยู่ที่ 65,728 บาทจนจบค่านี้มันเป็นค่าอะไรบ้างนะครับ ก็มีรวมตั้งแต่ค่าสมัครใช่ไหมครับค่าสมัครนักศึกษาใหม่ค่าลงทะเบียนเรียนค่าสอบซ่อมนะครับ <laughs> แล้วก็มีค่าเดินทางไปเรียนวิชาประสบการณ์วิชาชีพนะมีค่าการจองห้องพักอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปดูรุ่นพี่ต่างๆที่เขาทำเอาไว้นะครับท่านที่เคยเรียนประสบการณ์วิชาชีพไปแล้วบางท่านเขาก็ทำคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับเรื่องแนะนำวิชาประสบการณ์วิชาชีพว่าต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับสามารถไปศึกษาเพิ่มใน YouTube ของท่านอื่นได้เลย แล้วก็มีค่าเดินทางไปสอบ EPT นะครับ STOU EPT นะครับคราวนี้เพลินว่าอย่างนี้นะครับเหตุผลที่มันแพงถ้าเธอมันแพงขนาดนี้เพราะว่าผมซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ด้วยเลยโน้ตบุ๊กนี้ก็ปาไป 13,000 14,000แล้วนะแต่ว่าทุกท่านก็บางคนก็มีวิธีการประหยัดที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือผม ทำเป็น list เอาไว้ให้นะครับก็ค่าใช้จ่ายของผมประมาณนี้นะครับแต่ละคนมีความประหยัดมากน้อยไม่เหมือนกันนะครับซึ่งถามว่า 60,000 กว่าบาทเนี่ยในการเรียนป.ตรีจบเนี่ยถามว่าประหยัดไหมโทษนะครับขอใช้คำว่าโคตรประหยัดเลยนะครับประหยัดมากแล้วก็คุ้มค่ามากกับการที่ได้เรียนนะ ขอให้ทุกท่านที่เริ่มต้นเข้ามาเรียน สาขาวิชานิติศาสตร์มสธ.นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำวิชาแต่ละวิชาเอาไว้ให้นะครับว่าแต่ละวิชาเนี่ย สอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ เน้นตรงไหนเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนๆแต่ละท่านหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องแต่ละท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเรียนใหม่นะครับในสาขานิติศาสตร์เนี้ย จะได้สอบผ่านด้วยกันนะครับแล้วก็ อาจจะจบเร็วด้วยเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เหตุผลที่มันจบเร็วนะครับอีกข้อนึงคือผมอะลงเรียนสัมฤทธิบัตรร่วมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์สัมฤทธิบัตรไว้ท้ายคลิปให้ด้วยนะครับว่าสัมฤทธิบัตรคืออะไรนะแล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาผมก็จะ ทำคลิปแนะนำพวกเรื่องสัมฤทธิบัตรเอาไว้ให้นะครับถ้ามีเวลานะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับแล้วขอให้ทุกท่านโชค S นะครับ S ชูด้วยนะไม่ใช่ S อย่างเดียว โอเคสวัสดีครับ